มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ยังไม่จบเดือดกลางไอจี ชาวเน็ตไม่ยอมจี้สิ่งที่บอลเชิญยิ้ม ควรทำต่อครอบครัวน้าค่อม จากที่เป็นประเด็นร้อนแรงของบอลเชิญยิ้ม ในช่วงที่เขาติดโควิด สิบเก้า ที่มีกระแสข่าวดราม่าจากภาพรายการหนึ่ง พบบอลไปร่วมงานกับน้าค่อมแล้วถอดแมสออก จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ต่อมาบอลเชิญยิ้มและครอบครัวของน้าค่อม ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ว่าจะไม่เหมือนเดิมหรือไม่อย่างไร จนกระทั่งบอลเชิญยิ้มได้ออกมาเปิดใจแล้วว่า ที่ข่าวลือเรื่องเที่ยวเล้าจนติดโควิดนั้นไม่จริง และยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจทำให้ครอบครัวของน้าค่อมต้องพบกับการสูญเสีย แต่ทั้งนี้ชาวเน็ตก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์หนุ่มบอลต่อ ถึงขั้นเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ไอจีของหนุ่มบอลว่าโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง พี่บอลต้องยอมรับแล้วขอโทษอย่างจริงใจไม่ใช่ไปออกรายการแล้วแก้ตัวไปวันๆครับ เพราะยังไงคุณก็เป็นต้นเหตุทำให้น้าค่อมต้องเสียชีวิต ถึงคุณจะไม่ตั้งใจก็ตาม แต่ก็เป็นคุณอยู่ดีที่เอามันมาให้น้าค่อม ไปขอโทษครอบครัวของน้าค่อม ไม่ใช่หนีหน้าแล้วบอกว่าคุณไม่ผิด ผมขอโทษที่ต้องบอกแบบนั้น เพราะดูเหมือนพี่กำลังหนีหน้าครอบครัวของน้าค่อมอยู่เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ